จะจางสัทพันฉันก็ไม่หันไปบอกถึงเธอจะใส่ทองเส้นโตเท่าโซรถไฟจะขี่รถเก่งเรือบินหรือเดินดินไปสวมสร้อยเพชรเม็ดโตเท่าไข่ราคาแค่ไหน ฉันก็ไม่มองจะจางสักทันฉันก็ไม่หันไปแลเพราะเธอเคยฝากแผลให้ไหวจนใจกลับนองจะเป็นคุณหญิงคุณนายฉันก็ไม่มองถึงอย่างไรเธอก็ยังต้อง ขึ้นชื่อว่าคนสองใจทุกวันก่อนอยู่บ้านนาเขาเรียกกันว่าอีกลอยมาอยู่กรุงเทพมีผัวในร้อยเปลี่ยนจากลอยมาเป็นแรมจันแรมจันแรม,จแรมใจด,ดีดีไปตัวใครตัวมัน เกินไปถึงไรไม่ทันช้ำชั่งมันนึกว่าฝันเลยไปจะจางสะพันฉันก็ไม่หันไปมองทิ้งตัวจะหุ้มทองไม่มองให้โง่ทำไม สักวันเทิดนาน้ำตาจะนองหน้าใครเขาไม่แลแล้วคงจะได้ขึ้นชื่อคนนายประจำรโรงแรงราบคณขอบคุณมากนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลย ช่อง YouTube ก็กราบขอบคุณอย่างสุดนะฮะ